วันนี้ทีมข่าวประเด็นเด่นสุดสัปดาห์อยู่ภายในงานร้อยดวงใจแม่ถวายแด่แม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และในโอกาสนี้ยังเป็นการร่วมกันฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี สภาแม่ดีเด่นแห่งชาติด้วยเช่นกัน สมาคมสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถโดยนางเพ็ญพักศรีทองประธานสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติเป็นประธานเปิดงานร้อยดวงใจแม่ถวายแด่แม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเซ็นทาราแกรนด์ ลาดพร้าวโดยมีดอกเตอร์อโนมาวิจิตรวิกรมประธานจัดโครงการกล่าวถึงการจัดงานร้อยดวงใจแม่ถวายแด่แม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบเจ็ด พรรษาพร้อมแสดงความยินดีกับแม่ดีเด่นที่ได้รับพระราชทานรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยพร้อมจัดงานฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี สภาแม่ดีเด่นแห่งชาติอีกด้วยในงานนี้มีการมอบเงินทุนช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ทั่วประเทศพร้อมมอบโล่เกียรติคุณแก่สมาคมชมรมแม่ดีเด่นแห่งชาติที่มีผลงานกิจกรรมดีเด่นและยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บรรยากาศในงานมีการฉายวิดีทัศน์ครบรอบ ยี่สิบ ปีสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติการขับกล่อมเพลงจากนักร้องกิตติมศักดิ์และโชว์เดินแบบจากนางแบบกิตติมศักดิ์สืบสานงานศิลป์ผ้าถิ่นไทยสี่ภาคทั้งภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ที่ครั้งนี้ได้รับเกียรติจากคุณขวัญจิตยั่งยืนกรรมการผู้จัดการบริษัท เค พี Food จำกัด ร่วมเดินแบบและถ่ายทอดความสวยงามของงานศิลป์ผ้าถิ่นไทยภาคใต้พร้อมสาวงามจากเวทีนางสาวไทยเช่นนางสาวพัฒสรสุปรียสุนทรหรือน้องเมเปิลนางสาวไทยจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และนางสาวสรุดาสุปรียาสุนทรหรือน้องเมย่าดาวยุวชนประชาธิปไตยแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากรัฐสภาร่วมเดินแบบอย่างสวยงาม
ในปีนี้นะคะ วัตถุประสงค์แรกก็คือเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบแล้วก็เฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงที่มีพระชนมายุครบ เก้าสิบสอง พรรษาด้วยนะคะทางสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติก็ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีในการก่อตั้งสภาแม่ดีเด่นแห่งชาติด้วยค่ะรายได้เราก็จะนำไปช่วยเหลือแม่ผู้ยากไร้ทั่วประเทศค่ะ
ปีนี้เป็นปีแรกเลยที่เราได้มีโอกาสเดินของทางภาคใต้ ที่เราได้เห็นเลยว่าภาคใต้เนี่ยเขาเป็นภาคที่มีเขาเรียกการแต่งกายที่มีความพิถีพิถันการกลัดต่างๆนะคะ อย่างเช่น การกัดอย่างนี้ค่ะนะคะสิ่งที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันเป็นการกลัดจากเข็มกลัดทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นมากัดคิดว่าภาคใต้เนี่ยจะเป็นอีกภาคหนึ่งที่เราสามารถที่จะโชว์ให้กับคนทั่วๆไปได้เห็นเลย
สำหรับเมเปิลนะคะ ได้เดินมาหลากหลายเวที แต่ว่าเวทีนี้ก็เป็นอีกเวทีที่รู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้มาเดินวันนี้นะคะ ได้มีความเป็นไทย ได้มีความโชว์ ความสวยงามของศิลปะวัฒนธรรมบนเสื้อผ้า ซึ่งเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ก็คือแฟชั่นนะคะของไทย